สวัสดีค่ะ วันนี้ มีออเดอร์ผักชีลาว อ้าวคุณยายสวคุณยายแต๋ว ทักทาย ชาวโลกน้อย
มาเด้อใครสิสร้างผักชีลาว กำลังถอนค่ะ
<laughs> ผักชีลาวงามๆ หลังจากฝนตก ทุกวัน ผักชีก็เริ่มเปื่อย ขายได้วันละ5 บาท10 บาท ดีกว่าอยู่เปล่าๆ วิถีชีวิตของ เกษตรกร หลังเก็บเกี่ยว ข้าวเสร็จแล้ว ก็ปลูกผักกิน
ย้อนเอาแต่ต้นใหญ่ๆเด้ออย่าถอนมั่วไปเด้อย้อนเอาแต่ต้นใหญ่ๆ
ก็เอาตัวต้นสูงๆนี่แหละ ต้นเตี้ยๆยังบ่เก็บ ยายเตี๋ยวกลัวเอาต้นเตี้ย งามๆ
บ่ทันได้หว่านใหม่อีกเลยเนี่ย เดี๋ยวมีแปลงเดี๋ยวสิเคาะไว้
เอาไปทำแกงอ่อม อ่อมเขียดอ่อมกบค่ะ
ออมเนี่ยก็ได้เลยค่ะ ออมเนี่ย
อันนี้ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งเอาบ่
ถอนผักชีลาวให้พ่อกันเถอะ เราไปย้อนเอาเอง ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งมันเป็นเชื้อราฝนตกหลาย
เมื่อวานวิ่งหนีฝนวันนี้ก็แดดแจ่มจัง นี่แต๋วอันนี้มันสูงไหนมันก็ล่มว่ะ ผักชี ถอนกองกองไว้เดี๋ยว ยายแต๋วไปล้างเอา ดินลูกรังปลูกผักก็งามงาม ใส่ขี้งัวเยอะๆ อุปสรรคยูทูบเบอร์มือใหม่บรรยายก็ไม่เป็นไม่รู้จะพูดอะไร ให้ภาพเล่าเรื่องก็แล้วกัน สิปังน้ำเขาบ่น้อเว้าบ่เป็นเนี่ย
ถอนไปบ่หลายดอกบ่ทันมีดอกผักกวางตุ้ง
บ่เอาคะน้าหวานมาลงนำเว้ย
ลองถอนอันนี้ให้กูในเด้อในทีนะ เอื้อมบ่ถึง
พอยังเนี่ย
พอแล้วผักชีลาวพอแล้ว
พอแล้ว เอาไปน้อยๆ ถ้าใครอยากได้อีกก็ให้สั่งเอา เดี๋ยวยายแต๋วก็จะแว้นออกมา ล้างน้ำ
มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยต้นมันแข็ง เมื่อเช้าบ่ได้โรยยามันค้างใบ
ปุ๋ยยูเรียติ
เฮ็ดให้ต้น
อันนี้ก็แข็งแล้วเนี่ย ต้นแก่แล้วเนี่ย
ก็มันแข็งนั่นแหละ มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเที่ย ฮอร์โมนก็บ่ค่อยได้ฉีด
มันขี้แกบ
จอกมาแต่เช้าก็บ่มีค้างย่างก็เมื่อย
จะปีนี้จะได้ทำทางไหม อ่ะ ตัดผักกวางตุ้ง ดูคนทำลอมฟาง สามพี่น้อง สามสีพี่น้อง
ตัวแรกมันอ่อนอยู่เด้เนี่ย มีฝนตกบ่อยหลายมันไม่ได้ฉีดปุ๋ย
จบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เอาดีแล้วถ้าปลูกตะไคร้
บักนาวลูกเบ้อเร่อเลย ดูมะนาวลูกเบ้อเร่อเลย ดูมะม่วงบ้านเขาออกดอกแล้วบ้านเรายังไม่มีดอกเลยมะม่วง
เป็นยังไงยะ
อยู่บ้านเลี้ยงแมวแล้ว ไว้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 
มาสดๆมาจากสวน
ออกไปแล้วหนึ่งกำ
เออเดี๋ยวหนูรอหน้าบ้าน ไปก่อน
เอาบ่ได้ยืมปิดสิมาทายเอาตัวนี่แหละ เอานี่คือลูกค้า VIP
เออ
เอาจักกำ
ก็คนละกำพอดี
เออ
ทีนี้กำนึง
10 บาท
เดี๋ยวไปตังก่อนไม่พอค่ะ
จะได้จิ้มพริกปลากระป๋องว่ะ
ตังก่อน
อืม
ผายกูไม่มีคนเอาหลานอีเบลไปตลาดอย่างนั้นกูไปกับมึงเลยเนี่ย
ทั้งพริกเยเตะเยแต๋วเครื่อง
ขายหมดแล้ว
เบลไปตลาดแต่นี่ก็มันมีนะกูไปกับมึงเลยเนี่ย ยังลูกของมันเนี่ย
วุ้นบ่ทันได้สั่งพริกอยู่น้ำอยู่กับคู่วุ้น
ต้องรถเขานะกูไปกับมึงเลยเนี่ย
บอกมาแล้วกินพริกเผ็ดมาได้หรอ
พ่อลูกน้องมันขายให้ล่วงหน้าจักแล้วจะตามบ่ลูก
เดี๋ยวกำ
เดี๋ยวกำนึงเหลือกำนึงเดี๋ยวกำนึงบักชีลาวอ่ะ
อันนี้เอาไว้ให้นั่น
ไข่ยาว
เออพ่อบ่ทันขายให้ดอก
เออ
ดีว่ะ
เอากวางตุ้ง
ฮะ
กำละ10 บาท
ในพริกอะ
พี่อยู่นี่บ่ทันสั่งเดี๋ยวสั่งก่อน
บ่เฮ็ดช่องเจ้าของบ่ได้เฮ็ดให้ไผเฮ็ดเจ้าของ
ลาวอยู่ไหนแดง
นั่นนี่แล้วนี่ได้อีหยัง
นี่ของนานี่
เอาตัง
เอาพริกไปเขาเครื่องโลนะ25 บาทอ่ะ
อยู่ในถุงยาม
นี่แล้วเหลือกำหนึ่งกำสุดท้ายพอดี
กำสุดท้ายโอ้แฟนหล่อคือ
เหรอคุณบ่กล่าวมาหลายอย่างรถกับของมันแล่นแล้ว
เกี้ยวเกี้ยวเลย
ไอ้แจ๋วพริกมากู
สุดท้ายแฟนหล่อ
เดี๋ยวกูสั่งก่อน
ตังมาทอนแล้วก็เลย
เด็ดแล้ว
เบิด
เอาอย่างป้าเอาอย่าง
เอา25 บาทอ่ะ
กวางตุ้ง
บาท
25 บาท
ตุ้งเหลืออยู่
แล้วจ่ายแล้วเหรอ
ใจแล้ว
ใจแล้วอยู่ในถุงยามพี่
มันสิจ่ายค่าพริก25 บาทบ่ทันได้เอาพริกให้เลยแต่ว่า
เอามาไม่ก็ได้
เอาเปล่าเลย
เอาสต็อปก่อนการค่ะวุ่นวายแล้วค่ะเดินทางเมื่อบ้าน
เป็นอย่างละถือไปก็โดน
โอ้ปิดการขายแล้วค่ะ ขายหมดแล้ว
เขาถ่ายยูทูบก็ฉันเขาบ่กล้าย่างขายให้ฉันเอาไป
ปิดการขายค่ะ ขายหมดแล้ว เข้าบ้านก่อนนะคะ ถึงบ้านแล้วปิดการขาย ขายผักหมดแล้ว
อันนั้นเอาไว้ถ้าลวกกินที่ เอาไว้เฮ็ดแกงก็ได้ ผักก็ได้
ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ